สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สมุทรปราการนะครับนะวันนี้มีทริปด่วนนะครับ เป็นทริปด่วนจากน้ารุนครับ ก็เป็นทริปปลาตัน สามตันครึ่งนะครับ อันนี้ก็ตีคร่าวๆนะครับ สามตันครึ่งคำนวณจากการให้อาหารนะครับนะวันนี้เราก็จะมางัดปลาตันนะรีรันกระพงบุฟเฟ่นะครับ นะก็เป็นแมตตันในในรอบหนึ่งปีเลยนะครับอันนี้ก็เอาอุปกรณ์จากค่าย siamzoo แล้วก็ KABTACKLE มาด้วยนะครับ ก็ siamzoo ก็เป็นคันคันเบ็ดนะครับกับรอกนะครับ แล้วก็ KABTACKLE ก็จะเอาสาย พี อี มาแนะนำกันนะครับ เป็นสาย พี อี ที่ผมใช้อยู่แล้วแหละ โอเค ก็เดี๋ยวเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวลุยกัน อ่ะนะครับ การตกบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็คือปลาตันเนี่ยเราจะเตรียมเป็นปลายางแบบนี้นะครับ ปลายางเป็นชุดนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้เป็นกิฟ ที่ปลดไว้นะครับนะแล้วก็คัน น้ำเช้าสำคัญหน่อย น้ำเช้าเราก็ใช้เป็นคัน สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ ผมก็เลือกเป็น Hummingway X-axis นะ ตัวนี้ สิบสอง ยี่สิบห้า พกมาสองชุดนะครับ เผื่อเกิด อะไรขึ้นนะ ก็มีคันสำรอง นะครับ แล้วก็รอก banex กับ Hummingway นะครับ นี่เบรกหนักๆเลยนะ ช่วงเช้านะครับก็เราจะใช้เป็น พี สาม Zenith ผมจะใช้เป็น X-Treme พี สาม แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็น Premium นะครับ ตัวสีสลับนะครับ ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายสองรุ่นนะครับ มันจะมีแบบเคลือบพิเศษกับธรรมดานะครับ ธรรมดาก็จะเป็นตัว X Extreme นะครับ แต่เหนียวเหนียวเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตัวพรีเมียมเนี่ยจะเคลือบพิเศษจะลื่นกว่านะครับนะสองตัวนี้ก็แนะนำกันเลยราคาเบาๆนะครับผม หย่อนเอาก็ได้ก็
เขาบอกเป็นร่อง
อืม
กว้างเท่าคันบอก
อ้าวเอาแล้วเหรอ
โอ้โหไม่ต้องตีแค่จุ่ม จิ้มจุ่ม
ไหนล่ะ เอ้า
ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับขยับได้ขยับนะครับ
ไหนล่ะ ตัวแรกมาแล้ว
อยู่ก้อนฝั่งนี้เยอะนะครับเดินได้เดินนะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ
ผ่าน อุ้ยโทษครับตัวที่สอง จุ่มยกจุ่มยกครับ อะไรครับ อืมสวย
เข้าหน้าเนี่ย
เหี้ย สัตว์เอ้ยตัว
สามตัว ที่สี่ได้นะได้เรื่อยๆนะทุกคน อุ้ย ลั่น ลั่นโหดเกิน
ดึงไม่ออก ลั่นทุกบ่อไม่ได้เนี่ย
เออ ไหนนอ โอเคครับ หลุดพอดี กัดกลางเลยเว้ย ว้าว ขอบคุณแล้วครับ
จะเป็นกระพงนี่ผมใส่ลังใส่กระชังเลยนะ
ขวานะขวานะ ขวานะขวานะ โอ้โห เอ้าหลุด <laughs> พีทีครับ หลังคนครับหลังคนครับ หลังคนนะครับ
กินใจอ่ะพี่
ไกลเลย โอ้ยปลาขวาครับปลาขวา
เฮียโทษนะ
สายเข้าปาก เพิ่งจะมานะตัวที่หกมั้งเนี่ย
เปิดอีกนะป้า ชึบชึบแม่งก็ไม่ค่อยกินด้วยนะ
ลง ถือรอ ขวานะครับขวานะครับ ขวาวันนี้แล้วครับขวาวันนี้แล้วครับ เออ เดี๋ยวติดสามทาง เขื่อนเขื่อนเขื่อน เรื่อยๆนะ
ตัววัดแม่งเลย
จะให้มันกินไม่เอา
กินมันง่ายไปเดี๋ยวอย่าง ขอให้ได้นะร้อยมันโดน
หลังนะครับหลังนะครับหลังนะครับ หลังนะครับหลังนะครับหลังนะครับ ตีทีนะครับ
อ้าวมาถึงแล้ว
เอาเหยื่อไปกินด้วยเลย หลังนะครับหลังนะ
เฮ้ยพี่โอ
หลังนะครับหลังนะครับ
พี่มาหน่อยนั่นน่ะเหยื่อเรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวิ่งไป หลังนะครับหลังนะครับหลังนะครับ ดันเหยื่อดันหาย เหยื่อดันหาย
สปินน่ะสปินเมื่อกี้เนี่ย
อึบครับ ยัดกดตรงนี้แป๊บ
นี่ไงเห็นไหม
อันไง
ซ้ายตัวนึงนะครับซ้ายตัวนึงนะครับหน้าตัวนึงนะครับไม่ใหญ่มากครับ ซ้ายนะครับซ้ายนะครับ ซ้ายครับซ้าย
ปลาขวานะครับปลาขวาขวากระชังขวากระชัง อือหือ อือหือตึงจังวะ โอ้ยทำไมตัวนี้ตึงจัง ปลาเลยเนี่ย
มีไซส์
โอ้โหว่าแล้วมันตึงจัง อ๋อขอบคุณขอบคุณครับเดี๋ยวแป๊บนึง
มันจะรอกระชังหรือเปล่าวะเนี่ย
ต้องไปเอาสวิงมา ผมปักคันไว้นี่แป๊บ เอาสะดุดก่อน ก่อผืนหัวหนักด้วยนะ
ต้องกินหัวหนักหัว
ใช่ เอาหัวเบาผมหัวหนักมีอยู่ไม่กี่หัวอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบโดนเขา
แล้วผ่าน
ดีนะเขาขึ้นไปก่อนเมื่อกี้ไหมสะบัดไป โอ้โหดูมันกัด โอ้โหโอ้โห วัดไม่อยู่เป็นไปได้ โอ้ผมวัดโคตรแรงเลยยังไม่อยู่ โทษนะครับหลังนะครับหลังนะครับหลังเด้อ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  อีกตัวหนึ่ง โอ้โห กว่าจะกัดติด เอาเรื่องเอาเรื่องกว่าจะตัดกว่าจะกัดติดได้ อย่างร้อนอะ แสบหน้าเลยอะ เงียบหลายไม้แล้วนะ
นี่ไงโดนละ
พูด กินปั๊บเลยนะ อ้าวเหยื่อหาย นั่น หลังนะครับหลังนะ ตัวจ้ะ กี่ตัวน่ะสามละ เฮ้ย พี่สี่ พี่สี่ ขวานะครับ เฮ้ยซ้าย อืม คันแป๊บ คันปากเลย อือหือ มิดเลย หลังนะครับหลังนะ เอาเลยตีเลย โอ้โหปล่อยเหยื่อตกไม่เอาเลย เอ้ยตัวหนึ่ง นะครับ
สิงก็มาเสือก็มีเว้ย
ดีๆ กินด้วย
พอเล็กมากเลยที่ตก
ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว น่าน่าจะหัวกันนะนะ
ลมพาไป อ้าวเธอเก็บแล้วเหรอ
เออเขาใช้คันเรือเล็กกันแล้วกัดดีกว่า ก็เลยเปลี่ยน
นี่ยังกินใหญ่ๆอยู่เลย
อะไร อะไร
ยังใช้สายปลดอยู่เลยเนี่ย
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย แล้วสวิงมาป่ะ
เออไม่ได้มา
เอ้าปลาเธอป่ะอ๋อไม่ใช่
ป้ามาอยู่นี่คนละตัว
เฮ้ยคนละตัวเลยเว้ย
เก็บหนึ่งครับ วินกันเลยนะครับกับคัน เอ็น เอส Speco Venture ตัวนี้แปดสิบหกนะ สาย Zenith ศูนย์จุดหก Zenith Premium ศูนย์จุดหกนี่อมเลย นี่ครับคัน เอ็น เอส Speco Venture อันนี้แปดสิบหก สิบเจ็ดนะครับ อืมอืมโอ้ยใหญ่ด้วย โดนแต่ละตัว
ฉันลงไซส์ได้ตัวเดียว
นี่
ไม่ได้อวดนะ
หญิงกูอีก
<laughs> ไม่ได้อวดนะ
เอ้าทางไหนนะ สายนะ โดนไหม หนึ่งตัว
เกกันอะไรขึ้นมาตั้งแต่เช้าไหมเหรอ
เฮ้ยถึงโดนเลยเหรอ ปล่อยตกโดนเลยเหรอ เออเฮ้ยทำไมไม่เต็มใจตอบวะ
เฮ้ยรุด เหนื่อยแล้ว
ติดกันมา
เหนื่อยอะมันได้แต่ไซส์ตึงๆ
เอ้าเอาปาก
เอ้าเธอเกี่ยวฉันเหรอ
ปลากินเหรอ
ปากกินหรือเกี่ยวกัน
เกี่ยวฉันเนี่ย
จริงปะ
ใช่
อ่าช่วยกันเลยช่วยกัน
เออช่วยกัน
เออช่วยกันเออ
เออสามัคคีคือพัง
ไอ้เหี้ยติดสองตัวจริงด้วย
หันครึ่งปลาไปนู่นปะ
เห็นปะ
ไปนู่นก็ได้
ยับแล้วตรงนี้ กัดยับกัดยับอ่า ซ้าย มุดไปไหน โอ้โหซ้าย คันเจระเจวิงนะเอาวิ่ดูไซส์อมมิดเลย โอ้โหนะ คันเจระเจวิงครับสี่แปดแล้วก็รอก Hummingway Magtech พันเอฟ ตัว
ของได้ไทยประมาณยี่สิบห้าได้ป่ะพี่
ได้ครับได้อยู่ประมาณนั้น
ตีไปเจ็ดสิบ สองคนสองคนสองคน
ครับกิ ครับกีครับกี อืมปลาแว้น
เฮ้ยพี่ชัย อะไรนะ
เล็กเกิน ปลาแมวปลาแมวปลาแมวหนิงมัน
พกขวดนมมาด้วยป่ะนะ
โคตรเล็กเลยนึกว่าเบรกแข็งด้วยนะ ดึงไม่ออก ยินกะซีวิ่ง นะสายศูนย์จุดสี่ โอ้ย เซิร์ฟ สี่แปดครับเจดาจีวิงกับสายศูนย์จุดสี่ตัวนี้ Extreme ครับ Zenith Extreme แนะนำเลยครับสายศูนย์จุดสี่ นะเฉียบเฉียบ ตัว อืม
ดูลมด้วยนะเดี๋ยวไฟเหมือนทิศนั้นอีก โอ้โหลงปากครับเลย
โอ้โหดูไซส์ดิ <laughs> ปลาแมว โอ้ย คันรู้ว่าคันเล็กแต่ปลาไม่ต้องเล็กขนาดนี้ก็ได้ <laughs> รู้ รู้ว่าคันเล็กปลาไม่ต้องเล็กขนาดนี้ก็ได้
เห็นหมุนหมุนหมุนนึกว่าหญ้า
<laughs> ไซส์ นะ เอออย่าไปใช้นะกัดยับเนี่ยแต่แต่ปลาเล็กว่ะ อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ มันเริ่มเงียบแล้วนะครับก็ได้ปลามากพอสมควรแล้วแต่ขนกลับระยองไม่ไหว <laughs> ก็น้ำเช้านะครับเราก็ใช้นี่เลยสายที่เราแนะนำนะครับ Zenith นะครับ Zenith มีพรีเมียมกับ Extreme นะครับเป็นสายของค่าย KABTACKLE น้ำเช้าจะใช้เป็น พี สาม เพื่องัดเลยแล้วก็สายฟลูโรคาร์บอนแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็ Zenith เอฟ ซี นะครับก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ห้าสิบปอนด์ นะครับตัวนี้เป็นฟลูโรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ แล้วก็สาย Zenith ก็จะมี มีทั้งปกขาวปกดำแบบนี้ครับ ปกขาวปกดำแบบนี้เลย นะครับอ่าแล้วก็มีแบบ multicolor นะครับตัวนี้จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับอ่าอันนี้จะเริ่มต้นด้วย ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหก ถึง พี สาม นะครับแล้วก็ตัวปกขาวตัวเล็กเนี่ยตัวจะเป็นหนึ่งร้อยเมตรนะครับตัวนี้ก็เป็นพรีเมียมนะครับจะมีเริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดหก เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดหก ถึง พี สาม นะครับแล้วก็ปกดำตัวนี้จะเป็นตัวถูกนะครับตัวนี้จะแตกต่างกับตัวพรีเมียมเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบเคลือบธรรมดานะครับราคาจะถูกกว่ากันเยอะพอสมควรนะครับก็เริ่มจาก ศูนย์จุดสี่ แต่เหนียวนะ เหนียวนะตัวพรีเมียมจะลื่นกว่าตัวนี้ก็เริ่มจาก ศูนย์จุดสี่ ถึง พี สาม นะครับผมก็ฟลูโรคาร์บอนมีตั้งแต่สิบปอนด์สิบปอนด์สิบสองปอนด์สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบแล้วก็ห้าสิบปอนด์นะครับมีให้เลือกใช้เยอะเลยนะครับสำหรับค่าย KABTACKLE นะครับผมแล้วก็คันคันกับรอกเราก็เลือกเป็นคันจากค่าย siamzoo นะครับเป็นคัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ สิบ นะครับตัวนี้ สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็รอกเนี่ย เจ็ดจุดสาม จะมี Magnum แล้วก็รอกตัวใหม่ banex Ceres นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ เจ็ดจุดสาม เหมือนกัน นะครับรอกตัวใหม่หมุนนุ่มๆเลยคนนะ เอ็น หนึ่งก็ใช้ตัว Ceres นะครับแล้วก็คัน สิบสอง ยี่สิบห้า X Axis นะครับ Hummingway พอปลามันเริ่มเงียบๆนะครับเราก็เปลี่ยนคันมาใช้เป็น เอ็น เอส Backhoe ได้มาตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเวทแปดสิบหกแล้วก็สาย Zenith Premium ตัวนี้ตัว multicolor ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะตัวนี้ก็ ศูนย์จุดหก fluoro ก็สิบห้าปอนด์เท่านั้นกอปลายาง นะครับผมทีนี้ก็มาเก็บเป็นปลาเล็กปลาแบบ ละเอียดละเอียดนะครับก็ขาดไม่ได้เลยเจระจีวิงคันเจระจีวิงเวทสี่ขีดแปดนะครับตัวนี้เป็นปลาย solid tip นะตัวนี้เป็นที่นิยมใน วงการกระพงมากเลยนะครับเพราะคันเบาแค่เจ็ดสิบเจ็ดกรัมเท่านั้นนะครับแล้วสาย ศูนย์จุดสี่ เป็น Zenith Extreme นะครับตัวนี้ ศูนย์จุดสี่ สีเขียวสวยๆ fluoro ก็สิบห้าปอนด์ อ่ะแล้วก็ประกบรอก Hummingway Magtech ตัวนี้ใส่ spool ตื้นนะครับ หนึ่งพัน เอส มีสอง spool นะทุกคน นะหมุนลื่นๆตัวนี้ใช้ทั้งทะเลคอไมโครคอกระพงโคตรอึดโคตรถึกเลย คุ้มด้วยได้สอง spool ทุกคนนะโอเคก็ฝากสินค้าดีๆจากค่าย siamzoo แล้วก็ KABTACKLE ไว้ด้วยนะครับผมนะก็สินค้าครบเครื่อง กระพงบุฟเฟ่เลยนะครับอ่าแล้วก็ไปใช้อีกหลายๆทริปหลายๆแมตช์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะทะเลธรรมชาติปลาบ่อปลาวังได้หมดเลยนะครับอ่ะโอเคก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับระยองแล้วเพราะว่าปลาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูปลากันนะไป มาเดี๋ยวเราจะเอาปลาขึ้นกันนะครับสองคนช่วยกันตก <laughs> นะอึ๊บ อื้อหือ อึ๊บหนึ่งสอง
อุ้ยระวังระวัง
อ่ะหนึ่งสองสาม อึ๊บประมาณนี้
อืมอุ้ย
โอ้ มันจะออกมันจะ มันมันจะลอดกระชังแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
เยอะมาก
ได้อยู่ นะ น่าจะราวๆสามสิบอัพนะครับสองคน
ก็ของหนิงคนเดียวน่าจะประมาณสิบห้า
อืม
สิบห้าสิบหกเนี่ยแหละนอกนั้นของพี่ชายหมดเลย
ประมาณนั้น ครับก็ ช่วยกันตกนิดหน่อยก็โอเคครับผมทริปตันทริปแรกของปีนะ
สี่สิบสี่สิบถึงไหม
ประมาณนั้นค่อยไปนับกันอีกทีที่บ้าน โอเคก็ทริปวันนี้นะครับผลประกอบการล้นหลามก็โอเคพอเป็นที่พอใจแล้วเพราะว่าเรามา test อุปกรณ์ test คันกันนะครับแล้วก็ได้งัดได้มันมือนะครับหลังจากที่แห้วมาหลายทริป <laughs> โอเคปะเก็บปลากัน